สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แย้จะมาสอนแต่งหน้าแบบฮาโลวีน แต่ไม่ใช่ผีธรรมดานะจ๊ะ เป็นผีที่เบลอมากค่ะ เบลอจากอะไรนั้น เดี๋ยวว่ากันดีกว่านะคะ เราไปดู reference กันก่อน ก็คือว่าลุคนี้นะ inspire มาจากบล็อกเกอร์ฝรั่งคนหนึ่งนะคะ เขาว่าน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบ makeup artist ด้วยซ้ำไป เพราะว่าดูจากผลงานแล้วนี่อลังการมาก ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่ inspire ทำให้แย้ได้มีคอนเทนต์ในการทำวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่า Tricky Double Makeup เนี่ยมันจะเป็นยังไง มันมึนมากจริงๆนะคะอ่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องลง อันนี้เป็น Makeup Base เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำเป็นลูกตา ฉันจะต้องสูญเสียหน้าสวยๆของฉันแล้วเหรอ บ้าจริง ก่อนทำลูกตาต้องทำคิ้วก่อนนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นงานลูกตานะฮะ เราต้องกำหนดขอบเขตลูกตาก่อน ตื่นเต้นจัง โอเค ก็ลงตาดำกันดิ ห้ามเละนะ เละไม่ได้ ตื่นเต้น จมูกอันน้อยนะฮะ ค่ะ หลังจากนั้นมาที่ดวงตากันอีกรอบหนึ่ง สีขาวไปเลย ดูมีแววตาวะ การ์ตูนตาวาวนี่เรียกว่ายอมอะตาล่างต้องมีขนตาล่างนะคะ ขนตาล่างที่แย้จะใช้นะคะ ก็เป็น อายไลเนอร์ทำเป็นขนตาล่าง เป็นไงกันบ้างคะ <laughs> น่ากลัวหรือเปล่าเวลาแย้พูดงงปะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาทำเหมือนมากคือเขาเหมือนเขามีความเป็นศิลปะสูงอะแต่แย้แบบเรียกว่ายอมเลยอะคือสู้ไม่ได้อะสามารถที่จะวาดอวัยวะบนใบหน้าของตัวเองให้เหมือนตัวเขาเองได้แต่แย้ว่าแค่เนี้ยคนก็หลอนแล้วอะ <laughs> มันตลกอะ ดูไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะหญิงแย้จะไปปาร์ตี้ฮาโลวีนก่อนโอเคปะบ๊ายบาย อย่าลืมนะคะใครที่ชอบคลิปของแย้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe และที่สำคัญนะคะกดแชร์ในแฟนเพจกดแชร์ใน Facebook กดแชร์ทุกที่เลยนะคะขอบคุณค่ะ